คุณแม่มา เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงเลือกแวะมาหาที่เราที่ร้าน
อยากจะดูแลเรื่องอาหาร ให้คุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุนะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ดูแลหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ทำอาหารให้อย่างเงี้ยก็คิดว่าก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็น
แวะพาคุณแม่
ที่ที่ตอบโจทย์เพราะว่ามีนักโภชนาการดูแล
ค่ะ
อย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วเคยจริงๆแล้วเคยไปดูร้านอื่นมาไหมคะดูที่อื่นมาไหมคะหรือเคยสั่งที่อื่นไหมคะ
อืมเคยสั่งแต่ออนไลน์นะคะแต่ไม่เคยมาร้านลักษณะแบบนี้ที่หมายถึงว่าเอาผลเลือดมาให้ดูแล้วก็ตรวจแล้วก็จัดอาหารที่แบบ เป็นแต่ละบุคคลจริงๆนะคะยังไม่เคยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วอะไรที่ตัดสินใจอยากที่มาที่นี่คะเห็นว่าเคยเห็นเราตั้งแต่เชฟน่านแล้ว
อาจจะเป็นเพราะสุขภาพคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจว่าเออแบบน่าจะต้องทำละ
อืมค่ะ
คงจะปล่อยไปแล้วเขาก็จะแบบเพราะเรื่องเหมือนกับทุกอย่างโรคมันมาจากอาหารเนอะพอเราคิดดูไปดูมาเนาะ
อืม
ก็คือคงต้องมาดูที่เหตุของมันนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำจริงทำจังแล้วค่ะเลยชวนคุณแม่มา
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาที่เราคิดว่าเราทำได้นะคะก็จัดหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่จริงก็พามาให้เขาตัดสินใจเองด้วยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวเราช่วยดูแลน้องเป็นห่วงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ